สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาฟังเพลงร่มสีเทานะครับ
มากันเลยค่ะ ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามาบอกกับฉันขอร่มสักครั้งแต่ว่าที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขา ก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นจากที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง ยิ้มฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง สุขที่ฉันตามหามาแสนนานอยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจ อย่าไปยึดถือมันและกอดไว้ก็แค่ร่มเท่านั้นเท่านั้นบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นจากที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
ฉันเห็นเธอถือร่มผ่านมา จำไม่ได้
เดี๋ยวยันลองเสียงแรกไหม อย่า ตั้งเถอะ นี่จะเอาอันนี้